โอเคครับวันนี้อยู่กับเกม Roblox มา Rainbow Friends กันนะฮะผสมกับ TVMan กันนะฮะวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้ผมจะกลายเป็น TVMan นะฮะ ว่าชื่อ TVMan ผมไม่ได้เอามาจากนี้นะผมเอามาจากเป็นเสื้อ Roblox แต่หัวทีวีเนี่ยไม่ใช่เป็นเหมือนแบบทีวีหน้าจอสีดำนะ กางเกงนี่ก็เป็นกางเกงแบบของฟรีอ่ะส่วนนี้ก็กลายเป็นแก๊สพลังงานนะไม่ใช่เป็น อะไรนะ แจ็คพอตนะฮะ jetpack ลืมอ่ะโอเค ไปส่วนใครที่มาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดเครื่องแจ้งเตือนนะฮะโอเค เฮ้ยเหี้ย อันนี้คือ jetpack นะฮะ เอา จึ๊บจึ๊บได้แล้ว นี่ jetpack TVMan จะรอดหรือไม่ ไป let's go เมื่อคนมาน้อยขนาดนี้ โอ้ยเอาไปดีกว่า เข้าไปเยอะเกิน แต่ถ้าคนมาเฉยๆแต่ไปเข้าใช่ปะ มาให้เยอะประมาณ10คนโอเค ใคร3ครบเอาใครออก อ้าว เข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกนะ โอเค Let's go ซึ่งเขาก็คอมเมนต์ว่าน่าจะเป็น เขาก็คอมเมนต์ว่าอ้าวจะเป็น TVMan ตลอดเลยเหรอไม่เป็นตัวที่ว่าอยู่หน้าปกช่องเจ้าของเหรอไม่ คือผมจะเป็นนั่นแหละ ไม่ใช่ TVMan นะคือผมถ่ายคลิปนี้เสร็จถ่ายคลิปนี้จบผมก็จะกลายเปลี่ยนเป็นตัวเดิมเลย เปลี่ยนเป็นตัวเดิม ตัวหน้าปกช่องตัวเองอ่ะTVMan รอดไหม คือทุกคนก็จะคิดว่าเอ้ยเอามาจากไหนเดี๋ยวให้ดูตอนวิดีโอสั้นนะ วิดีโอสั้นนะ เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย พาฉันมาทำไม ปกติดีเลยที่ TVMan เอ้ย เดินไปเดินไปเดี๋ยวก็รู้เดินไปเดี๋ยวก็รู้ ฮึบอ่าฮึบอ่า ฮึบอ่าเอา ผมไปก่อนเลย ไปก่อนเพื่อนแล้วใครมันใช้ skill carry ร่าง3แล้วเนี่ย มาโคตรไป ใส่ก่อนไม่สนใคร ไอ้บลูมาแล้ว โอเคได้เหมือนเดิม <laughs> แล้วกลับมาเฉย แต่กลับมาแบบงงๆ คือคลิปนี้ผมก็จะเล่นแบบเป็นตามปกติเลยนะ เล่นแบบปกติทุกอย่าง แบบแอบกล่องได้อย่างเงี้ย ที่ต้องมาให้ TVMan ฝึกไง ต้องมาให้ TVMan ฝึก อันนี้ผมจะเปลี่ยนตัวเลยนะ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแบบพวกนี้อีก โอเคเพิ่มเสียงก่อน ผมเปลี่ยนตัวแล้ว แต่ถ้าทุกคนอยากเห็นผมเล่นอีกก็คอมเมนต์มา นี่แหละเหตุการณ์มือ อ้าว อ้าว อย่าไปหาทำ ยั่วและรอดเฉยอย่างกับโปอ่ะ เฮ้ย21แล้วเว้ย21แล้ว21แล้ว คลิปนี้ผมจะไม่มีภารกิจกดใดต่างๆเพราะต้องให้TVMan มาฝึกนะฮะ ฝึกการเล่น Rainbow Friends โอ้มันมาตรงนี้เลยเว้ย ตายเรียบร้อย โอ้มันรู้ทาง เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะเว้ย โอ้โหเรียกลิงมาด้วย มาเป็นตัวช่วยไง เฮ้ยเจ็บให้หน่อย แต่ก็ไม่ทันละ โอเค เตือนไว้ครั้งสุดท้ายแล้วนะว่า เฮ้ย บอกแล้วนะครั้งสุดท้าย บอกเลยว่าครั้งสุดท้ายแล้วว่า ผมนั้นเวลาทำคลิปนี้จบผมก็จะกลับเปลี่ยนเป็นตัวเดิมเลย ตัวเดิมเลย ตัวหน้าปกตัวเองอะ และทุกคนอยากให้ผมทำให้ทุกคนอยากให้เห็นTVMan เล่น Rainbow Friends ก็คอมเมนต์มาว่าเฮ้ยอย่าเห็นเล่นอย่าเห็น พี่เล่น Rainbow Friends แบบคอมเมนต์แบบเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ้ยอยากให้พี่เล่น Rainbow Friends อีกอ่ะ ไม่ใช่ อยากให้นายเล่น Rainbow Friends แบบเป็นTVMan ให้ดูหน่อย ก็พิมพ์มาได้ แม่เขาให้ บอกเลย เงินมีตั้งเกือบหมื่นอะ สีฟ้าในกล่องผมไม่เอาหรอก ไม่ธรรมดาพวกนี้ผมไม่เอานะโอ้โหเงินเป็นพันๆน่ะ แต่แม่งเพชรไม่มีเลย โอ้ยโดนซิลูยีชุมชังจี เนี่ยเห็นไหม TVMan มันยังสื่อสารแบบใช้ภาษาอังกฤษแบบย้อนไปอ่ะเราต้องย้อนกลับนะ เป็นไง โอเคผมไม่มีอะไรจะพูดละกันนะ แต่ขอตอนนี้ผมขอเตือนแล้วนะเตือนจริงๆเตือนครั้งสุดท้าย เตือนครั้งสุดท้าย ว่าถ้าผมตายแล้วผมยังเล่นแบบนั้นอีก และผมเรียกว่าไก่ละกันนะเวลาผมตายเนี่ยทหารผ่าศึก12เวลาผมตายเล่นอะไรตายหมดก็จะว่าไก่กานี้ไม่เอานะ และก็อีกหนึ่งอย่าง ก็คือ ถ้าจะให้ผมทำที่แบบพวกนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้ กีเนอะมันบินมาถึงนี่เลย โอเค โอ้ไม่ตายสองเลยเหรอ โอ้ไม่โคตรตึง เฮ้ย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 ระวัง บอกครั้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน ผมบอกครั้งสุดท้ายอุ้ย ไปไหนก็มีคนมาจับเก็บหมด บอกครั้งสุดท้ายว่าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกคอมเมนต์มา เลยคอมเมนต์แบบไหนก็ได้แบบ เฮ้ย อยากให้นายเล่น Rainbow Friends แบบเป็นตัว TV Man อย่างนี้เอ้ยกูพูดหยุดพูดดีกว่า หยุดพูดแล้วปิดอันนั้นไว้ ว้าวว้าวว้าวมุมมันเขียวลงแล้ว หยุดพูดเพราะเตือนไปแล้วเตือนไปหลายรอบแล้วโอ้ไม่ใช่บอกไปหลายรอบแล้วไม่ต้องบวกอีกเอา มาถึงตรงนี้แม่งโดนจับทุกๆตลอด เป็นไรกับไอ้นุกฮะ พวกเตือนแบบอยากให้ทำคลิปแบบทีวีแม่แบบเนี้ยขี้เกียจพูดแล้วพูดเรื่องอื่นดีกว่าแม่งพูดมา10ร้อยล้านลากแล้ว พูดมา800ล้าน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 แล้ว โอ้โหแม่งแต่ละคนแม่งตาย แม่งตายแม่งตาย แม่งตายไม่สนใครเหรอ ตายไม่ดูผู้เล่นเลย เดี๋ยวทีวีมันจะจ่อสีฟ้าสีแดงสีเขียว สีแมวใส่ซะเลย กรีนมือกินน่ะ สกปรกจังเลย เฮ้ยมีใครซื้อว่านูบด้วยวะแฮกเอา เฮ้ย เฮ้ยเอาเขาบอก อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขาดไม่กี่อันเอง ยังก็ผ่านมา10 นาทีกว่าๆแล้วนะ อุ้ยเชี่ย โอ้โห แกทำให้ฉันตกใจ ที่ผู้หญิงมันเก็บมา2 อันใช่ปะไม่ใช่อันเดียวนี่หว่า เฮ้ยบูมันลงไปข้างล่างแล้วแบบนี้ก็เสร็จดี อีกหนึ่งเจอเปล่า เห็นทีวีแมนทีมีมุดกล่อง ดูไหนวะแม่งอันเดียวเอื้อครบแล้ว ข้าม ใครไม่ข้ามวะ เนี่ยฮะข้ามแบบนี้นะฮะมันถึงจะเร็ว เนี่ยใส่ก่อนกอดคนใครเลย ใส่ไม่สนลูกใครเลย อ้าว ต่อหน้าต่อตามันได้ยินเฉย ไปละ เขาต้องที่เล่นผู้หญิงคนนั้นสินะ ชิต เย็บฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันมันตัวตึงอะนะ ได้มาแล้ว ที่หนึ่งกลายเป็นห้าเหลือกันอีกห้า เฮ้ยนี่มันคาเวล่าแมนนี่หว่าคาเวล่าแมนทำไมกลายเป็นตัวทดลองแบบนี้ มันไม่ใช่แล้ว อี รู้สึกว่าฉันเห็นเนาะเอาหายตัว เฮ้ย มันชิกชิกชิกอะไร ฟังเสียง ฟังเสียงให้ชัด ให้แบบนั่นเลย ซึ่งหัวทีวีนี้เดี๋ยวผมจะไปบอกแล้วกันในวิดีโอสั้นนะ ไข่สองอันเอง คุณลุงมอนนี่โทเทลยังอยู่ข้างบน แกะ เออ เชื่อ อ้าว ครบครับผม 100เนี่ย เกือบจะถึงหมื่นแล้วอะ แต่ได้กล่องนี้มากเลย เออไม่สุ่มดีกว่า เปลียงเงินนะ ด่านสุดท้ายอย่างเร็วอะ ไม่ถึง 20 นาที ก็เดี๋ยวจะไปเปิดนั่นเข้าใจไหม TV Man มันเป็นจุดของสีส้มเท่านั้นล่ะ TV Man เข้าใจไหมโอ้ไอชินดับดับ โอ้บอกไหนมันมากดข้ามวะ ไปใส่วะไปใส่วะ อียังวะ โตบลาโตไม่วะมันคือโตเชียวอะไรวะ เฮ้ยยังไม่มีใครตายทหารผลัดศึกเนี่ยผมที่หนึ่งเลย เจอใครก่อน เจอพี่บลูก่อนเริ่มเกม นั่น นั่น ทำไมคุณลุงไม่มาวะ ไม่มาช่วยเหรอ ไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลย จับมันจับมัน สีฟ้ามานี่มีปัญหาอีก เฮ้ยใครเก็บแล้วแม่นั้นวะ งาน ทำไมนายต้องตายนะทำไม นายต้องตาย นาย นั่น แตกสอง ก็ไปเหลือกี่คนวะเนี่ย โอ้ยเชี่ย แม่งมันเก็บแล้วแม่งไม่เก็บเว้ย จุ๊บ โว้ อะไรวะ เอา เอ๊ะห้ามกระโดดด้วยจ้า โอ้ my god ยังไงตรงนั้น ตรงนั้นจะหายแล้ว ยึบโอ้ยโดดทัน โอ้ยทีแมนทำไมนายต้องโดนแบบนี้ นายไม่ใช่ทีแมนจริงนี่หว่า นี่นายไม่ใช่ทีวีแมนแต่นายคือทีวีบิ๊กเหรอ นายคือบิ๊กทีวี ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว จบชีวิตสองอันแล้ว ก็มาดิ โอ้โหทีวีแมนจบงานได้เร็วมากเลยฮะทุกคน ทีวีแมนจบงานได้เร็วมาก ถือเป็นหนึ่งตัวละครที่ แล้วแต่ฝีมือทุกคนที่จะเล่นเอง แล้วแต่ฝีมือทุกคนที่จะเล่นเอง ใช่ เฮ้ย ไม่เข้าร่วมเว้ยนั่งนี้ดีกว่า หน้าตาก็เป็นตานั้นมากแล้ว หน้าตายิ้มอ่ะยิ้มสดใสแต่เหมือนกับเธอที่หาย โอ้ หัวดีวี อ่านภาษานี้ออกไหม เดี๋ยวให้ดูโอ้ยเห็นหัวผมด้วยเหรอ เห็นหัวผมด้วยเหรอ เนี่ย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 หัวผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยหัวผมเนี่ยหัวผม ดู หัวผมเนี่ยหัวผม เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะเวลาจบคลิป ฮ่าฮ่าสุดท้ายก็ได้มาก่อน เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตัวนะกันนะ แต่ถ้ามีคนคอมเมนต์มาอีกว่า ถ้ามีคนคอมเมนต์มาอีกว่า เล่นเกมดอเล่น Rainbow Friends แบบใช้นั้นให้ดูหน่อยแบบ TVMan ขี้เกียจเปลี่ยนตัวเหมือนกันนะครับทุกคนสีผิวอะไรพวกเนี้ยเนี่ยผมก็ใช้สีผิวสีดำมาเนี่ย ผมก็ขี้เกียจเปลี่ยนตัว แต่ก็ไม่มีใครคอมเมนต์มาหรอก ก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งคลิปเดียวแล้วกันนะ คลิปเดียวเท่านั้น แต่ถ้ามีคนคอมเมนต์มาก็ ขี้เกียจเปลี่ยนตัว ขี้เกียจเปลี่ยนตัวจริงให้มีคนคอมเมนต์มาให้ผมแปลงร่างเป็น TV Man แล้วก็เล่นเกมพวกนั้นอีกเนี่ยมี jetpack นะเว้ยบินได้ แบบอันนั้นอีก ให้มีคนแบบ เผื่อมีแบบดวงไงดวงมีคนคอมเมนต์มา มีดวงคอมเมนต์มาว่าเอ้ยนายเล่นดอแบบ เป็น TV Man ให้ดูหน่อยแบบนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง นั่นให้ดูหน่อยผมก็ยังไม่รู้นะ แล้วผมก็บอกว่าเอ้า ทำเพื่อคนดูดิ ผมก็ต้องทำเพื่อคนดูไงผมก็ต้องแปลงร่างเป็น TV Man เป็น TV Man ไงแล้วก็มาเล่นดอก และเราก็หยุดพูดกันเถอะ เราก็หยุดเรามาเล่นต่อกันเลยจุ๊บลบดาวาไม่เป็นไรดู ผมจะเตือนนะครับว่าของคุณดาวฟักบูม EP ที่49มาแล้วนะฮะ ของคุณดาวฟักบูม EP 49มีเพศหญิงด้วยนะฮะเพศหญิง เพศผู้หญิงนะฮะ แถมแสงเป็นแบบไฟไหม้ได้ด้วยผมบอกเลย นี่ผมก็เพิ่งถ่ายคลิปมาเนี่ย มันก็ผ่านมา20กว่าแล้วนี่ก็ไม่ได้ค่อยตัดคลิปเลย ไม่ค่อยตัดเหมือนกันนั่นแหละ แมวหายตัว มันก็แบบ เอาจุ๊บเอาจุ๊บเอาจุ๊บ อู้ไปแล้ว คลิปที่ผมไม่ค่อยทำก็ยังไม่รู้นะไม่มีอะไรจะทำจริงๆ คลิปที่ผมไม่ค่อยทำก็คิดถึงกันไหม โว้ แป้ แป้ อะ ยังไม่มีตายนะยังไม่มีใครตาย เนี่ยที่เมนยังรอดกับ นี่นะฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย มันวิ่งมาเร็วจังวะ โอ้ มันเห็นแล้วไง โอ้โห มันมาใกล้แล้วไง โอ้ ผ่านทุกคน เฮ้ย เห็นกล่องฉันไหม เห็นตัวฉันไหม เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นตัวฉันไหม เห็นตัวฉันไหม ไปแล้ว ทุกคน บ๊ายบาย โอ้ ผ่านอีกแล้ว ขนาดเป็น TVMan TVMan ยังผ่าน โอ้โห ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดไลค์ด้วยนะฮะ กดติดตาม กดไลค์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อความแจ้งเตือนวิดีโอพวกนั้นๆนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บลูอยู่ไหน เราจะสายนะ